เพื่อนๆยังจำข้าวของตุ๊กที่โดนเพลี้ยไฟลงได้ไหมคะ ตอนนี้น้องเขาโตแล้วนะ นี่ค่ะ น้องเขารอดแล้วก็เติบโตขึ้นสวยงามเลยค่ะ นี่วันนี้เราก็เลย ฤกษ์งามยามดี เอาน้องเขาไปขยายเพื่อทำพันธุ์ต่อค่ะ อันนี้เป็นต้นกล้าชุดเมล็ดพันธุ์แท้นะคะ ข้าวเหนียวดำอสิตะ บางต้นนะคะ แตกกอได้ถึง10ต้นเลยค่ะ บางต้นก็แตกกอน้อยแบบนี้นะคะ นี่ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ตัวนี้ตุ๊กจะเอามาฉีกก่อน แล้วก็เอาไปขยาย เพราะตัวชุดนี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์แท้ค่ะ เป็นพันธุ์บริสุทธิ์เราจะ ทำการขยายเพื่อเก็บพันธุ์ ไว้ปลูกต่อปีหน้านะคะ แล้วก็จะโละอสิตะที่เป็นพันธุ์ที่เราได้มาที่มันปนเยอะอะค่ะ โละออกแล้วก็ มาเริ่มต้นตัวนี้ใหม่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ในร่มก่อนนะคะ พักไว้ก่อน ตอนที่ถอนขึ้นมาน้องเขาหอมมากเลยค่ะ ข้าวพันธุ์นี้ตอนเป็นต้นกล้าจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายดอกไม้ผสมกับว่าน เพราะว่าเมื่อเช้าตุ๊กไป ที่สวนแล้วไปขยี้ใบว่านดมมานะคะ <coughs> พวกขิงขมิ้น ตระกูลเนี้ยค่ะ ขิงขมิ้นแล้วก็ ว่านหัวใหญ่แล้วก็ กระชายขาวอะค่ะ กลิ่นเขาจะ คล้ายๆกัน แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นเย็นๆนะคะ เหมือนว่านนะ เหมือนใบว่าน กลิ่นเย็นๆ เหมือนใบ ว่านชักมดลูกค่ะ ว่านหัวใหญ่ กลิ่นจะออกเย็นๆ แล้วก็หอมเหมือนกลิ่นดอกไม้ค่ะ หอมอ่อนๆ นี่ค่ะ แล้วก็กองเมื่อกี้ที่ตุ๊กถอนออกมา เดี๋ยวเราจะขยายเพื่อ ทำเป็นกล้าชุดนี้จะปลูกทำพันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์แท้ค่ะ ส่วนข้าว S2 ล่ะคะ นู่นค่ะ โดนเพลี้ยไฟลงแล้วก็น้ำท่วมเหมือนกัน แต่ว่าความแข็งแรงอ่ะยังไม่เท่าอาซิตะ อาซิตะนี่จะเป็นพันธุ์ที่พัฒนาปรับปรุงแล้วก็นิ่งแล้ว แต่ตัวนั้นยังไม่นิ่งนะคะ ตัวนั้นก็ตายไปประมาณสักเกือบ 60-70% ได้ค่ะ นี่อย่างตัวอย่างตัวนี้นะคะ จากที่เต็มนี้ทั้งหมดเหลืออยู่ตรงนั้นบางตัวอย่างก็คือเหลือต้นเดียว ก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นการคัดเลือกช่วยตุกธรรมชาติช่วยตุกคัดนะคะ มันก็จะมีต้นที่แข็งแรง เราก็ทำการเลือกไว้ก่อนอันดับแรกนะคะ แล้วก็ดูการเติบโตเสร็จแล้วเราจะไปดูรวงอีกทีหนึ่งนะคะ ตุ๊กจะทำการปักดำเป็นครั้งที่2นะคะ หลังจากที่ถอนออกมาจากกล้ากระมังในคลิปที่แล้วน่าจะจำกันได้นะคะ แล้วก็เอามา ปักดำในแปลงนานั่นคือการปักดำครั้งที่1ส่วนวันนี้จะปักดำครั้งที่2นะคะ โดยการถอนตัวที่ แตกกอแล้วก็มาทำการฉีกกล้านะคะ นี่เหมือนตัวนี้นะคะ นี่เราก็จะปักดำแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น กล้า ชุดสุดท้ายนะคะ ทั้งหมดของเราแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวดำอสิตะพันธุ์แท้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ลักษณะของต้นกล้าที่แข็งแรงนะคะ นี่คือกล้าข้าวที่ ตุ๊กทำการฉีกกอออกมานะคะ แยกกอออกมา ได้2วันแล้วนะคะ จะเห็นว่า รากเดินดีมากเลยนะคะ มีลักษณะ รากอวบอ้วนนะคะ ต้นก็อวบอ้วนนะคะ นี่เลย นี่นะคะ วันนี้เราก็จะทำการปักดำกล้าชุดนี้นะคะ ตุ๊กจะ ทำการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกต่อปีหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์แท้ที่เราได้รับมาจากแปลง ของท่านอาจารย์ตุลางนะคะ ดูลักษณะของต้นกล้า วันนี้ มีกล้าทั้งหมด ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 มัดนะคะ อันนี้ก็คือกล้าชุดนี้เป็นต้นกล้าที่แข็งแรงมากแล้วนะคะ ผ่านภาวะสภาวะไนโตรเจนเกินที่อยู่ในกระมังนะคะ สภาวะไนโตรเจนเกินที่ทำให้เกิดโรคยอดเน่ายอดไหม้นะคะ อันนี้ผ่านมาแล้ว แล้วก็ผ่าน การโดนโจมตีโดยเพลี้ยไฟนะคะ แล้วก็ผ่านน้ำท่วม นะคะ นี่คือชุดที่แข็งแรงมากนะคะ แข็งแรงและฟื้นตัวเร็วมากนะคะ จึงเป็น เหมาะที่จะเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ในปีถัดไป นะคะ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์แท้ของข้าวเหนียวดำอสิตะนะคะ นี่ลักษณะกล้าเราก็สูงพอสมควร นี้จะเป็นการแยกกอแล้วก็ปักดำครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เหลือก็คือ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้น แล้วเราก็จะ เลือกเฉพาะ กอและรวงที่ แข็งแรงแล้วก็ ตรงตามโจทย์ที่เราตั้งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดที่รอดมา 70% นะคะ 30% ก็คือตายไประหว่างทางทั้งโดนหอยเชอรี่กัดทั้งโดนโรคข้าวด้วยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาติดตามการเจริญเติบโตแล้วก็วิธีการ ทำนาในสไตล์ตุ๊กนะคะ สไตล์แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะถ่ายทอดให้ เพื่อนๆชาวนามือใหม่ทุกคน ได้รับชมแล้วก็นำไปปรับใช้กันนะคะ หลักสูตรไม่มีตายตัว ให้เราทำตามพื้นที่และจากการสังเกตของเรานะคะ เพราะว่าปัจจัยแวดล้อมแต่ละพื้นที่แต่ละแปลงนาจะไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือ พัฒนาการของต้นกล้าข้าวเหนียวดำอสิตะนะคะ หลังจาก ปักดำไปได้วันนี้3วันนะคะ วันนี้วันที่3ก็เริ่มติดแล้วก็ มีความแข็งแรงดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ น้องแข็งแรงมาก นี่ดูใกล้ๆต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ มีความเขียวแล้วก็สดชื่นขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็จะมีที่ใบหักบ้างนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำการฉีดกล้าไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่ตุ๊กปักดำผ่านไปได้3วันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสัก ผ่านไปสัก1สัปดาห์ก่อนนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะ ให้ รอให้ต้นกล้าฝั่งนู้นที่เพิ่งลงใหม่ป้อมสยามนะคะ ให้เขาตั้งตัวดีก่อนแล้วเดี๋ยวตุ๊กจะให้อาหารทางใบนะคะ ใช้ จุลินทรีย์สูตร3เกลอนะคะ3สหาย เดี๋ยวจะเอาจุลินทรีย์3สหายมา ให้อาหารทางใบเพื่อ เร่งให้เขาเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะ